สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวรัตนาภรณ์ ดาจง นักศึกษาเอกการประถมศึกษา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้สื่อการเรียนการสอน สื่อของดิฉันมีชื่อว่า มหัศจรรย์เครื่องชั่งจำลองค่ะ สื่อชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในส่วนของสื่อนะคะก็จะมีเครื่องชั่งจำลอง มีบัตรภาพ วิธีการใช้สื่อนะคะ ครูจะกำหนดบัตรภาพผักผลไม้ขึ้นมา เช่นกำหนดให้ส้ม1ผลหนัก 5 ขีดค่ะ ครูจะวางบัตรส้มลงไปบนตาชั่งนะคะ เมื่อครูวางส้มบัตรภาพส้มลงไปในตาชั่งเสร็จแล้ว ครูจะให้นักเรียนออกมาหมุนเข็มตาชั่ง ว่าส้ม3ผลนี้หนักกี่กิโลกรัม เด็กๆก็จะหมุนไปที่ 1 กิโลกรัม 5 ขีดค่ะ เมื่อนักเรียนออกมาหมุนเข็มตาชั่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะให้เพื่อนๆในห้องช่วยกันตอบว่าที่เพื่อนๆหมุนไปนั้นถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน ต่อมาครูจะสุ่มให้นักเรียนออกมาหมุนเข็มตาชั่ง แล้วก็จะมาวางบัตรภาพตามที่ครูกำหนด เช่นครูกำหนดให้ วางผลองุ่น3พวงบนตาชั่งค่ะ แล้วนักเรียนก็จะวางองุ่น3พวงบนตาชั่ง ครูก็จะกำหนดว่าองุ่น1พวงหนัก1กิโลกรัม นักเรียนที่โดนสุ่มออกมาก็จะหมุนคือมาที่3กิโลกรัมค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้เพื่อนๆในห้องช่วยกันตรวจสอบเพื่อนได้วางบัตรภาพผลไม้นี้ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็หมุนเข็ม มาที่ตาชั่งถูกหรือเปล่านะคะจะสามารถนำมาบูรณาการในวิชาศิลปะได้ โดยครูจะให้นักเรียนวาดภาพตาชั่ง และก็ ผลไม้ที่อยู่บนตาชั่ง และให้นักเรียนออกมานำเสนอ ประโยชน์ที่จะได้จากสื่อนะคะ นั่นก็คือนักเรียนสามารถอ่านเข็มตาชั่งได้ถูกต้องค่ะ ดิฉันหวังว่าสื่อชิ้นนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย ดิฉันจึงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ